บทเรียนที่ สิบสอง นะคะ ตะลุย TOEIC อย่างเป็นระบบกับพี่จีนะคะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ อันนี้จะสังเกตว่าในบทเรียนนี้นะคะ ก็หลังจากที่เราเรียนแบบโจทย์ยาวนะคะ เราก็จะมาเรียน พักกันสักนิด ก็คือจะมาเป็นโจทย์ที่สั้นลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้คลายความเครียดพร้อมกับ เน้น grammar นิดนึงหมายความว่าอาจจะบางคนนะคะ เวลาเรียนภาษาอังกฤษนะอาจจะเริ่มเหนื่อยนะคะ แต่ว่า บทเรียนหลังๆเนี่ยก็จะกลับมานะคะ ในรูปแบบที่ยากขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบ TOEIC เหมือนกันค่ะ แต่ว่าแค่วิธีจัดระบบนะคะ ก็จะทำให้ผู้เรียนยากง่ายหน่อย แล้วก็กลับไปที่ยากนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นเรื่องของ if นะคะ จะสังเกตว่าเรื่องง่ายๆ คือเรื่องอะไร คือเรื่องที่ต้องจำนะคะ แต่บางคนก็อาจจะพูดว่า เฮ้ย เรื่องยาก เรื่องยากของฉันน่ะ คือเรื่องจำนั่นเอง อันนี้ก็แล้วแต่คนน่ะเนาะ if ค่ะ if ปุ๊บข้างหลังดูคอมมานะคะ ข้างหลังก็จะเป็น future tense ค่ะ พอเป็น future tense นะคะ ข้างหน้าก็จะคู่กับ present tense นะคะ แต่ถามว่าเสมอไปไหมที่เป็น present tense หรือ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ ข้างหน้าจะมี can ก็ได้ อาจจะมี may ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะคะ If our candidates are elected นะคะ อันนี้เป็นอันเดียวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง present tense นะคะ are were เนี่ยเป็น past tense ส่วน have been อันนี้เป็น present perfect นะคะ อย่าเห็นว่า have อันเดียวแล้วมาตอบเลย เพราะว่ามันคล้ายๆกับเป็นช่องที่หนึ่งนะคะ แต่เราต้องดูด้วยว่าอันนี้มากับคำว่า have been นะคะ will be อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ดอกจันไว้สักหนึ่งดอกก็พอนะคะ ต้องจำ if clause นะคะ ข้อที่สองค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องจำเหมือนกันนะคะ แต่มักจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับอาจจะเป็น grammar ที่อยู่ใน เรื่องไงเรียนกันส่วนท้ายนะคะ อันนี้คือเรื่องของ subjunctive ถามว่าทำไมพี่ลิ้นจี่ถึงรู้เลยล่ะคะว่าอันนี้เป็นเรื่องของ subjunctive ง่ายมากเลยค่ะน้องๆ เพราะว่าพี่ลิ้นจี่จำอีกแล้วนะคะ subjunctive ก็คือที่มีเกี่ยวกับเรื่องของ it is important นะคะ เวลาที่มีบอก it is important นะคะ it is recommended นะคะ พวกนี้คือเรื่องของ subjunctive สำหรับผู้เรียนที่ได้มีซื้อคอร์สที่เป็นคอร์ส grammar พื้นฐานไปนะคะ ก็ลองกดนะคะไปดูนะคะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง subjunctive นะคะ it is important subjunctive คืออะไรนะคะ ก็คือมันจะเหมือนมี should แต่เป็น should ที่หลอกไว้นะคะ สมมุติว่าเราเป็น should eat ใช่ไหม อ่า ปกติเราก็อยากจะไปหาคำว่า should eat ใช่ไหม แต่พอเป็นเรื่องของ subjunctive ค่ะ เขาจะให้เราหาแค่คำว่า eat เฉยๆ จะสังเกตว่าประโยคนี้นะคะ อ่ะ ก็ไม่ได้มี should อยู่ใน choice ถูกไหมคะ แต่ว่ามีแบบดูเผินๆเนี่ย แบบดูเป็นเรื่อง verb เฉยๆนะคะ ลองใช้ไฮไลท์ละกันนะคะ อ่า แต่อย่าลืมว่าตรงนี้มันเหมือนมี should เราก็ลองใส่เข้าไป should seem เราคงไม่เอามาเป็น should are seeming เพราะทำไม เพราะปกติแล้วเนี่ย should เนี่ยจะบวก verb ช่อง infinitive ถูกไหม พอเป็น infinitive ปุ๊บ จัดตัด should ทิ้งใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็น seem เฉยๆนะคะ ถามว่า seem จะต้องมี s หรือไม่มีไหมนะ เนื่องจากหลัง should เนี่ยมันไม่เติมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาแค่ seem นะคะ อันนี้ก็ตอบ D dog อย่าลืมเนาะเรื่องของ subjunctive นะคะ ก็จะมีประเภทที่ต้องจำว่าอะไรจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ subjunctive นะคะ ข้อที่ สาม ค่ะ อันนี้เป็นเรื่อง verb เนาะ เพราะเนื่องจากว่า choice ที่มากกว่า สาม ตัวขึ้นไปนะคะ ที่เป็นกริยาก็จะเป็นเรื่อง verb นะคะ โอเค เราดูตัวบอกเวลาว่ามีไหม since eight o'clock this morning นะคะ มีเรื่อง since เนาะ อันนี้อยู่ตรงหน้า since ด้วย หน้า since หมายความว่าตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ present perfect เนาะ ก็เป็น has been อันนี้ก็หมายจะทวนแบบ relax ง่ายๆนะ relax กันก่อนว่า โอเค อันนี้เป็นทวนเกี่ยวกับเรื่องของกริยานะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อที่สี่นะ ข้อที่ สี่ เป็นเรื่องของ verb แน่นอน และเป็นเรื่องของอะไร if clause นะคะอ่ะใส่ดอกจันเดียวก็พอ if clause ถึงตรงนี้ควรที่จะต้องจำได้แล้วเนาะ had บวก verb สาม นะคะ เวลาจำเรื่อง if clause อย่าลืมไปจำเรื่อง tense ด้วยว่า โอเค อันนี้เป็น had บวก verb สาม นะคะ had บวก verb สาม เนี่ย ข้างหน้าจะต้องเป็นอะไรนะ ข้างหน้าก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ could have หรือว่า would have นะคะ บวกช่อง สาม เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าข้างใน if เป็นช่อง สอง ข้างหลังก็จะต้องเป็น would could บวก infinitive เนาะ อันเนี้ยก็จะเป็นเรื่องของ if clause ช่อง สอง นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น if clause ช่อง สาม เนี่ย ตรงนี้เป็น had บวก verb สาม นะคะ แล้วตรงที่ไม่ได้อยู่ในกฎในของเรื่อง if ตรงเนี้ย ก็จะเป็น could have บวก verb สาม หรือ would have บวก verb สาม นั่นเองนะคะ ข้อที่ ห้า ค่ะ ข้อที่ ห้า เป็นเรื่อง if นะคะ เพราะเราจะมาทวนเรื่อง if ถูกไหม would บวกช่อง หนึ่ง ใน if ต้องเป็นอะไร ใน if ก็จะเป็นช่องที่ สอง ช่องที่ สอง ก็จะเป็น were นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากหน้านี้เนี่ย ถ้าเกิดผู้เรียนคนไหนยังไม่รู้ว่า were คือ verb ช่องที่ สอง นะคะ หรือว่า was คือช่องที่ สอง past tense นะคะ ก็จะต้องรู้ได้แล้วนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ข้อที่ six number หก ขอโทษค่ะ ข้อที่ หก ละกันนะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องจำอีกแล้วอะแต่พอจำแล้วแบบไม่ได้จำอะมันก็กลายเป็นมาหายากนะคะ get get someone to do something หรือ get something บวก verb สาม นะคะ อ่ะ ทีนี้ get something หรือ get someone ล่ะ ก็คือ get something paychecks นะคะ paychecks ภาษาไทยแปลว่าอะไร เดี๋ยวลองดูซิ paycheck นะคะ paycheck แปลว่าอะไร อ่ะ อ่ะลองตอบกันก่อนก็ได้นะ paycheck อ่ะ paycheck คืออะไรนะคะ paycheck ก็คือเงินเดือนนั่นเองนะคะอ่ะ paycheck นะคะเงินเดือนนะคะ get their paychecks อ่ะ deposited ฝากไว้นะคะ verb ช่อง สาม นะคะ paycheck ก็คือค่าจ้างนะคะ ค่าจ้าง deposit ก็คือเวลาที่เราไปฝากเงินที่แบงก์เนี่ย ก็คือ deposit นะคะ แต่ที่เราใช้เป็น deposited เพราะเนื่องจากว่าอันนี้คือโครงสร้างของ get something บวก verb ช่อง สาม นั่นเองนะคะ อ่ะ number seven ค่ะ number seven เชื่อไหมว่ามันเหมือนจะง่ายอีกแล้ว แต่ที่มันยากเพราะว่าบางครั้งเรามี there ข้างหน้า แต่เราลืมไปว่าเรื่องนี้คือเรื่องของ there is there are there was there were there has been ด้วยนะจะบอกนะคะ there have been ก็คือมีแหละ อันนี้ก็คือยังมีอยู่ถูกปะอันนี้คือในอดีต อันนี้ก็คือมีอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็คือมีอยู่ในปัจจุบันแหละ แต่มีมานานแล้วนะ ไม่ใช่มีตอนนี้คือมีมานานแล้วนะนะ ทีนี้อันนี้ที่มันยากเพราะว่ามันต้องดูเอกพจน์หรือพหูพจน์ อันที่หนึ่งนะ shortage shortage เป็นเอกพจน์ใช่ไหม มันก็คือใช้ is ใช้ was หรือใช้ has been แหละ หลังจากนั้นก็จะไปดูตัวบอกเวลาคือคำว่า ago น้องสามารถดู ago ก่อนก็ได้นะ หรือน้องสามารถดูคำว่า shortage ก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้พอเรามาเจอ ago ปุ๊บใช่ไหม มันเป็นอดีต พอเป็นอดีตปุ๊บ แล้วมันเป็นเอกพจน์อ่ะ มันก็เลยต้องใช้ was อันนี้อ่ะสำหรับพี่จีอาจจะเป็นดาวสักสี่ดวงก็ได้ เพราะว่าทำไม เพราะหนึ่ง บางคนไม่รู้ว่า has been เป็นเรื่องของ there is there are เหมือนกันนะ เพราะบางคนอาจจะจำไว้ว่าเออ there is แล้วก็มีแค่ there are แล้วก็ไม่ได้จำว่าจริงๆแล้วมันคือ there is there are there was there were ถูกไหม เวลาจำภาษาอังกฤษก็คือต้องจำให้มันครบลูปอันต่อไปที่เราต้องจำก็คือว่าอะไรล่ะเป็นตัวบอกว่าจะเป็น is หรือ was หรือ has been หรืออะไรที่จะตัวเป็นตัวบอกว่าจะเป็น were นะคะ อันนั้นก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของเอกพจน์พหูพจน์และก็ต้องดูที่ตำแหน่งของ shortage คือคำนาม บางคนไปดูข้างหลังอันนี้ก็ไม่ได้ ก็เลยต้องเปิดตรงนี้แล้วตัดทิ้งก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอก หลังจากนั้นค่อยมีตัวบอกเวลาคือคำว่า ago นะ number eight ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะจากช่องว่างหันซ้ายเจอ a นะ พอเจอ a ปุ๊บ เราบางคนเขียนไปเลยว่าเป็นคำนาม แต่หยุดสักพักนะคะ ถ้าเกิดเขียนคำนามเลยนะ ก็จะเป็น an เลยนะ แต่อันนี้จะสังเกตว่าจะเป็น plan แต่ประเด็นข้อโชคร้ายคือ อันนี้จะเป็นเรื่องคำศัพท์ คือ noun ขยาย noun นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง retirement plan retiring plan ไม่ได้ เพราะว่า plan อันนี้ทำเองไม่ได้ retire plan คือ plan การวางแผนที่ถูกเกษียณก็ไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ก็คือ retirement plan ก็คือเกี่ยวกับการเกษียณแผนการเกษียณนะคะ อันนี้จริงๆก็ใส่ดอกจันเห็นไหมมาดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมแต่มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายที่เรามองข้ามไปนิดนึงนะคะ number nine ค่ะ number nine number nine เขาบอกว่าอะไร เกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ ตัวเชื่อมที่เป็นเรื่องของความหมายใช่ไหมอ่ะ Mister John finished the job interview เอาพี่เอาเนื่องจากเข้าไปก่อน เพราะทำไม เพราะถ้าเกิดเราตามคลิปกันมา เราจะรู้ว่าพี่จีชอบเกี่ยวกับเรื่องเนื่องจากนะคะ อันเนี้ยอันที่ สิบสอง แล้วนะอ่ะคลิปที่ สิบสอง แหละ ใครที่ยังไม่ได้ไปดู อี พี ที่ หนึ่ง ถึง สิบสอง ก็ไปดูกัน อันนี้เป็นโจทย์รวมนะคะอ่ะโจทย์รวมคืออะไร คือโจทย์ที่ถ้าเราไม่ใช้ระบบในการทำเนี่ย เวลาที่เราเจอโจทย์ TOEIC นะคะ เราจะเป็นไง ไม่งงก็ได้ แต่สับสน อ่า มันก็คือคำเดียวกันถูกไหม เราใช้คำว่าเนื่องจากนะคะ Mister John เนี่ย เนื่องจาก Mister John finished the job interview อ่า บางคนอาจจะแบบใส่อารมณ์เข้าไปว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดสมมติพี่ลิ้นจีเอาคำว่าเนื่องจากเข้าไป ตรงกลางพี่ลิ้นจีต้องมีคำว่าดังนั้นนะคะ มันจะทำให้การอ่านเนี่ยง่ายขึ้นนะ เนื่องจาก Mister John finished the job interview ดังนั้นเขาเลยรู้สึกโล่ง แต่ถามว่าไม่รู้จักคำว่า relief ข้อนี้เป็นไง ยากไหม ยากนะ เพราะถ้าเกิดสมมติ relief แปลว่าเหนื่อยทำไง อ่า ใช่ไหม อันนี้แปลว่าโล่งอกโล่งใจแล้วนะคะ อันนี้ก็คือให้เป็น positive meaning พอเป็น positive meaning เนื่องจากมันก็เลยโอเคไงนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เนื่องจาก Mister John finished the job interview ดังนั้น he felt โล่งใจนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า โอ้ อันนี้ข้อนี้ยากอะ เนื่องจากได้ใช่ปะ แต่เพิ่ม because of ไม่ได้ เพราะ because of อะตามด้วยคำนาม อันนี้มันเป็นประโยค เย่ เราเจอข้อที่ tricky นิดหนึ่งนะคะ การทำข้อสอบเจอ tricky นิดหนึ่งเนี่ย พี่จีว่า work นะคะ ข้อนี้ต้องตอบ after เพราะว่าหลังจากที่ Mister John เนี่ยได้เสร็จ job interview แล้วนะคะ he felt โล่งใจนะคะ โอเค number ten number ten ก็เป็นเรื่องของ verb นะคะ เราเปิดก่อนเพื่อที่เราจะต้องโฟกัส โฟกัสว่าโอเคนะ เราจะดูแค่ตรงนี้คือ the bank another branch branch ก็แปลว่าสาขานะคะ bank เปิด เราใส่ไปเลยเปิดนะ เราอย่าแบบ อุ้ย bank เราเปิด เรา tense อะไรไม่เอา เราพูดไปเลยเปิด ทำให้เราโล่งอกโล่งใจนะคะ The bank เปิดอีกสาขาหนึ่งนะคะ next year นะคะ มี next year ด้วย ก็เป็นอนาคต ก็จะกลายเป็น the bank will be opening another branch in Bangkok within next year นะคะ will be in future with future future บวก opening เป็น future con นะคะ future continuous นะคะ future continuous เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ grammar นะคะ อันนี้ก็ทำให้น่าจะโล่งใจแล้ว แต่ว่าบทเรียนนี้ดูแล้วมีสิ่งที่น้องๆ หรือผู้เรียนน่าจะต้องไปจำกันเยอะนิดนึงนะคะ